สวัสดีค่ะ Channel Krupak Rakjam นะคะ วันนี้ ก็มีกล่องพัสดุมาอีกหนึ่งกล่องนะคะ เป็นกล่อง ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า มันคือต้นอะไร แล้วก็ไปดูวิธีการห่อมาด้วยนะคะว่า เขาห่อยังไงมานะคะ ดูสภาพน้องนะคะ มาไกลจากเชียงรายนะคะ น้องเดินทางมาไกลมากเลยค่ะ มีชั้นนอกนะ ด้วยกระดาษลัง ด้วยกระดาษลังนะคะ ไม่แน่ใจว่าเจาะด้านใต้ไหม โอเค มีสองต้นค่ะ อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนะคะ Philodendron Moonlight นะคะ อันนี้ก็คือใช้กระดาษลังนะคะห่อข้างนอกมาหนึ่งชั้น ใบค่อนข้างจะช้ำนะคะ เพราะส่วนหนึ่งก็อาจจะเดินทางมาไกลแล้วก็ ไม่ได้สวมอะไรที่ใบมานะ อันนี้ก็ห่อด้วยติดด้วย กระดาษกาว อันนี้สภาพนะ โอ้ยก็สงสารน้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นใบอ่อนนะคะ แล้วก็ น้องเดินทางมาไกลมากนะคะ จากภาคเหนือ ในการห่อมานะ อันนี้ก็จะมาทั้งกระถาง แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะห่อหุ้มไม่ไม่ให้ดินมัน ออกมาข้างนอกนะคะ สภาพนะคะ สภาพน้อง บอบช้ำมากๆเลย อันนี้เป็น สภาพนะคะ ดินหลุดออกไปนะ เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยฟื้นฟูนะ ใบน่าสงสารมากเลย โอเคนะคะ ก็ unbox รอบนี้ก็จะเป็นตระกูลฟิโลเดนดรอนนะคะ ทั้งสองต้นเหมือนกันนะคะนะคะ เดี๋ยว ก็ให้น้องเขาพักฟื้นสัก สองสาม วันนะคะ แล้วก็ค่อย เอาน้องลงกระถางใหม่นะคะ ให้น้องมีสภาพที่ดูดีมากกว่านี้ นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมติดตาม ช่อง Krupak Rakjam ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ